โออิชิพลัสซี ดีเฮลและ Elite Health จากเมืองไทยประกันชีวิต เอสโคล่า ธนาคารกสิกรไทย เครื่องดื่มไมโล
โอ้ยไม่น่าเชื่อการที่เรากลับมาที่ปราสาทแห่งนี้ในรอบสองปีนั้นจะมีข่าวดีให้ข้าไม่ขาดสาย <laughs> ชนะก็ชนะตั้งหลายคน <laughs> ดูทรงสงสัยไม่มีใครถล่มปราสาทข้าอะไรแล้วมั้งวันเนี้ย
เฮ้ย
เอ้ยกลับมาแล้วเหรอ
แดดแล้วมึงก็มาด้วยกัน
เป็นไงด่านข้าเป็นไงมั่ง
เออมันก็โอเคอยู่หรอกนะแต่ทำไมรู้สึกว่ามันธรรมดาธรรมดาไงไม่รู้
เอ้าทำไมอ่ะท่าน นี่ข้าสรรสร้างอะไรขึ้นมา ท่านก็ไม่เคยพอใจอะไรสักอย่าง แล้วทำยังไงถ้าด่านมันถึงจะพิเศษได้ขึ้นมาเนี่ยฮะ บอกมาสิ
โอ้โหจะไปยากอะไรก็แค่โยนไข่ดาวลงไปในด่านของท่านสิ จบเรื่อง
ดี เออดีฮะ จะได้เป็นพิเศษสี่สิบอะไรของมึง
เอาอะไรอะไร
เดี๋ยวนะโอ้โอ้โอ้ยไอ้นี่บอกว่าเงียนแทงดับเหลือเกิน
เออ เออ
ไอ้นี่มึงจะบวกกับทุกคนในนี้ไม่ได้นะ
แขกบ้านแขกเมืองก็ไม่เว้นเออนี่อย่าช้าเลยดีกว่านี่มาดูด่านต่อไปของข้าดีกว่าอักษรปราบเซียน
อืมช้าก่อนท่านโชกุน
อืม
พอท่านพูดถึงด่านนี้ขึ้นมาเนี่ยข้าก็นึกอะไรดีๆออกจากการที่ข้าเห็นท่านทำด่านนี้ขึ้นมาเนี่ยนะ ถ้ามันจะธรรมดาธรรมดามันก็คงจะต้อนรับเหล่าผู้กล้าได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่
อืม
ข้าก็เลยว่าจะจัดแบบบึ้มๆหาอะไรเพิ่มเข้าไปสักหน่อย
<laughs> มีอะไรสนุกสนุกอีกแล้วว่ามา
อืม ข้าเนี่ยจะให้ทหารเนี่ยแอบไปใส่ตัวอักษรที่ไม่ได้อยู่ในคำนั้นเพิ่มเข้าไปสักตัวสองตัวเหล่าผู้กล้าจะได้งงงวยงองงังงองงวย
แต่โอ้ โดนลักษณะลิ้นพันด้วยแหละไม่ใช่แค่งงอย่างเดียว sample สักข้อหนึ่งได้ไหม
ได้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 อ่ะงั้นคำนี้
อ่าอ่า
อ่ะตัวอักษรนะ
อืม
อืมอืม
นอหนู ไม่โท
อ่า อ่า
สระอี
อืม
หอหีบ
อืม
สระอา
อ่า
สอเสือ
อ่า
อืม
หอหีบสระอา
สระอา
ความหมายนะมีสีแดงบ้างมีสีดำบ้างสีชมพูบ้าง
อะโอ้โห อะไรวะเนี่ย อ่าโอ้โหหออือหืออ่าท่านเสนาตอบได้ไหมผมน่าจะไม่ได้อ่ะอืม
อ้าวนึกว่าจะตอบได้สิโถเอ้ยแต่ข้าว่าน่าจะคำนี้แน่ๆไหนลองตอบดีกว่า
อ่าลองตอบลองตอบดูลองตอบดู
มันจะพูดได้เหรอท่านอำมาตย์ข้าอายนะ
โอ้โห
นะตอบไปเถอะแหมมาเสียงสองอีนี่
คือหนูเป็นสาลีดี
สารเล่นนี่โอ้โห สาร
ประสาทกูมีแต่คนอะไรวะเนี่ย
งั้นข้าไปก่อนนะ
ไปไหนหยุด
มึงก็ตอบไปเลย
ไม่ได้นะโอ้โหโอ้โหแล้วมึงก็เลที่ตี
โอ้ยอ่ะต้องตอบก็ได้วะได้ได้
ไอ้หน้า
ไม่ได้นะนี่ผ่านไปสองปีคำนี้ยังวนเวียนอยู่ในสารระบบประสาทเราอยู่เนี่ยโอ้ยทำไมมึงตอบอย่างนั้นไอ้โอ้โหไอ้เสนาไอ้เวน
ก็มันมีสีแดงสีชมพูทำเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเฉลยก็ได้หน้าสีไง
หน้าสียังไงอ่ะ
อ้าวไม่เคยอ่านมังงะหรือไงอะแบบเอ้ยมังงะขายดีๆอ่ะเขาจะทำหน้าสีอ่ะ
อ๋อ
เออมีสีแดงด้วยมีไหมสีแดงมีไหม
มีมี
มี
อ่าดำมีไหม
มี
ชมพู
มี
นี่ไงหน้าสี
เอ๊ะ
ไอ้คำไม่เท่าไหร่หรอกแต่เรื่องก็ได้
เมื่อไหร่ปกติเนี่ย
ก็ได้วะ
ซื้อเลยซื้อซื้อซื้อ
สองร้อย
ได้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 เดี๋ยวจัดให้ <laughs> คราวนี้แหละไอ้นายพลจะได้รู้ซึ้ง <laughs> บังอาจมาเล่นกับข้า <laughs> วินิจิจันโอชา
โอ้ไป
ไปแล้วมึงก็ไม่ต้องหลบหรอกเสนาเขาทำมึงได้ งั้นไม่เสียเวลาแล้วกันไปดูกับด่านนี้เลย
ณป่าหิมพารุอันลึกลับ อันเป็นที่ตั้งของ ด่านอักษรปราบเซียน
ด่านนี้ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย
แต่เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะ
ก่อนอื่นเลยกติกาด่านนี้
ยังไง
ผู้กล้าต้องหมุนวงล้อเพื่อเลือกชุดหมวดจากนั้นผู้กล้าจะได้รู้ตัวอักษรประกอบคำนั้นเป็นประเภทคำและความหมายของคำผู้กล้าของเรานั้นมีหน้าที่สลับตัวอักษรภายในเวลาสามสิบวินาทีหากสลับแล้วยังผิดอยู่ท่านนายพลของเราจะทำการบอกตัวอักษรที่ถูกให้ หนึ่งถึงสอง ตัว และมีสิทธิ์สลับได้อีกครั้งหนึ่งภายในเวลาสิบห้าวินาทีหากผิดทั้งสองรอบก็จะไม่ได้อะไรถูกในรอบที่สองจะได้รถประจันบานไปแต่ถ้าถูกในรอบแรกก็รับเงินอัดฉีดจากท่านนายพลไปอีก หนึ่งหมื่น บาท
เราเริ่มกันที่คุณแมนมาคุณแมนมา มั่นใจไหมเรื่องของคำศัพท์คำอะไร
คำอะไรก็ได้ครับที่มันง่าย
ๆอ๋อคำที่มันง่ายๆเนาะเอาคำที่มันง่ายๆเนาะมาหมุนเลย
หยุดครับ
หยุดเป็น ชุดที่สองครับ คำที่สองของเราคือคำว่าเป็น ปอปาสระแอรอเรืององูลอลิงไม้เอกวอแหวนเป็นคำนามแปลว่าด้านยาว
ท่านต้องระวังให้ดีๆก่อนจะจับเวลามีตัวหนึ่งไม่เกี่ยวข้องอยู่ด้วย
ถ้าพร้อมแล้ว
จับเวลา
สระแอ
สระแอ
ปอบลอลิงไม้เอก
อ่า
ปอปอปอปลาวอแหวนงองู อืม
ได้ไปคำนี้นะ
ครับ
อ่าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
ยังมีเวลาอยู่นะครับ ยังมีเวลาเหลืออยู่อีกอีกยี่สิบอีกสิบวิ
เปลี่ยนไหม
ยังไม่เปลี่ยนลองก่อนลองก่อน
ลองก่อน
รอก่อน หมดเวลา
หมดเวลานะครับ แล่ปวง และแล่ปวงนั้น
ยังไม่ใช่
ไม่ใช่แล่ปวงครับ
ดังนั้นหนึ่งหมื่นท่านหมดสิทธิ์แล้วแต่ว่าท่านยังมีสิทธิ์ได้รับรถรถประจันบานอยู่
ถ้าใบให้ว่า ตัวท้ายแล้วกัน ตัวท้ายคือปอปา ตัวท้ายคือปอปาจำไว้นะตัวท้ายคือปอปา อีกสิบห้าวิเตรียมตัว ไป
เริ่ม เปิดไมค์ด้วยครับ
รอรอเรือ วอแหวนงองู
รอเรือแหวนงองู
สระแอลอลิงลอลิงปอปลาครับ
หมดเวลาครับ
รวงแลบ รวงแลบ รวงแลบนะครับและรวงแลบนั้น ผิดครับ ไม่ใช่
ครับ
คุณเอามาหมดเลยหกตัวมันมีไม่เกี่ยวอยู่ตัวหนึ่งคุณหยิบมาทำไมคำตอบที่ถูกต้องคือ ล่วงแปรครับ
แปลว่าด้านยาว
ล่วงแปรครับที่ไม่เกี่ยวคือ
รอเรือ
รอเรือไม่เกี่ยว
ไม่เองเนี่ยอยู่อยู่แล้ว
อืมมันติดกับรอลิงอยู่แล้ว
ผู้การต้นหอม
อ่าเชิญเลย
ฮะ ครับโอ้โหไม่รู้ว่ามันจะยากโอ้โหไม่ น่าจะโอ้โหไม่รู้ว่ามันยากขนาดไหน
ตอนนี้ ตอนนี้เหลือหนึ่งกับสาม
ได้
ต้องลองดู
ได้ครับ
อ่ะ
ดึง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 ยศ
เบอร์สามสาม
สาม
กอไก่รอเรือวอแหวนไม้อากาศสอเสือตอเต่าดอเด็กเป็นคำนามแปลว่าโคหนุ่มโคถึก
โอ้โห
สลับไปดีนะดูกันดูดีมันมันมีตัวหนึ่งไม่เกี่ยว
ที่อยู่ตรงกันน่ะตรงกันที่เป็นแถวแนวตั้งนะผมเนี่ยคือไม่หันอากาศกับบอแหวนนี่คือตัวเดียวกันเลยนะ
ตัวเดียวกันเลย
อืม
อย่าแยกกัน
อยู่ที่ว่ามันอยู่หรือมันไม่อยู่แค่นั้นเองพร้อม ไป
หัวแหวนมหันอากาศ สอเสือ กอไก่ รอเรือดอเด็ก
วัดสะกด เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
ยังมีเวลาเปลี่ยน ยังมีเวลาอีกเยอะยังมีเวลาอีกสิบห้าวิ
เปลี่ยนดูไหม
โอ้
เปลี่ยนดูไหม
ยังเหลือเวลาอีก ยังเปลี่ยนได้อยู่ หมดเวลา
วัดสะกดวัดสะกดเป็นคำตอบที่ ผิดครับ ไม่ใช่ครับ ใบ้ให้ตัวหนึ่งว่าวอแหวนไม้หันอากาศอยู่อันแรกถูกต้องแล้วครับ
เชิญเลยท่าน
พร้อม ไป
วอวอแหวนไม้หันอากาศสอเสือกอไก่รอเรือต่อเต่า
เปลี่ยนดอเด็กเป็นตอเต่าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนอีกไหมเร็วเร็ว
ยังเหลือเวลาอยู่
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
หมดเวลา
เมื่อกี้ก็วัดสะกดดอเด็กอันนี้วัดสะกดตอเต่า และเป็นคำตอบที่
อืม
ผิดครับ
ไม่ได้รถคันบานไปนะครับ
โอ้ คำตอบที่ถูกต้องคือ วอแหวนอากาศตอเต่าสอเสือดอเด็กรอเรือครับวัสดรครับตัวที่ไม่เกี่ยวคือกอไก่ครับไม่เกี่ยว คุณเหลือชุดเดียวแล้วครับคุณชิด และ
ครับ
ชุดที่หนึ่งนี้นะครับสอเสือสระอี นอหนูพอพานสระอาวอแหวนทอทหารเป็นคำนามแปลว่าผู้อยู่ป่าหรือเป็นฤาษีนั่นเอง สามสิบวินาทีพร้อม ไป
อืมทอทหารสอเสือสระอีพอพานสระอานอหนู
ภาษีพานนะนะ
อ่าเอาคำพาคำว่าพานไว้ข้างหน้า
พานไปข้างหน้าเป็น
เปลี่ยน ทอทหารเป็นวอแหวน
เดี๋ยวทหารเป็นวอแหวน เอ้ยเปลี่ยนไหม
น่าจะน่าจะประมาณนี้
หมดเวลา
พานวสีเป็นคำตอบที่ ผิดครับ ยังไม่ใช่ครับสอเสือสระอีถูกแล้วครับอยู่ตรงท้ายคุณจะมั่นใจก็ได้มูจะสลับแค่บางตัวก็ได้หรือคุณจะหยิบคำหยิบตัวที่ไม่ได้เอามาก็ได้เผื่ออันอาจจะหลอกเนาะเอาละอีกสิบห้าวินาที ไป
ทอทหารนอนหนูสระอาวอแหวนสอเสือสระอีธนาวสี
ธนาวสี
ยังมีเวลาเปลี่ยนครับ
เอ่อ เทียนทอทหารเป็นพอพาน
เปลี่ยนทหารเป็นพอพาน
พันนาสี
หมดเวลา
พัน
พนาวสี มั่นใจไหม
ไม่
ไม่มั่นใจเลยนะอาจจะถูกก็ได้ พนาวสีเป็นคำตอบที่ ไม่ใช่ครับผิดครับ
ผิดครับแต่ใกล้มาก
มันใกล้มากใกล้แค่ไหนขอดูเฉลยนะครับมันใกล้
คำตอบคือ
แค่นี้เองครับ พนวาสีครับ ใกล้นิดเดียวเอง
ในด่านรบนี้ผู้กล้าทุกท่านยังมีรถประจันบานเท่าเดิม
ตรงนี้คลังใหญ่โชกุนสะสมเข้าแจ็คพอตไปให้ได้เยอะๆแล้วกัน อันหลังป้ากับนินจาโฟรุตรงนี้มีอยู่สามสิบสองแผ่นป้ายมีคูณและหารอย่างละสองใบมีคูณสองและหารสองอย่างละใบมีของกำนันสามใบ มีคลื่นซัดหรือเรียกว่าง่ายๆว่ามันคือล้างเงินนั่นแหละ หนึ่งใบมีรูปหน้าโชกุนแย่แย่เปิดเปิดมาปุ๊บหยุดเลยหนึ่งใบที่เหลือก็คือเงินรางวัลทั้งหมด
ถ้าเปิดโทรโข่งแล้วถ้าเปิดโทรโข่งแล้ว
อะไรเลย
เปิดโทรโข่งแล้วมาเลยมาดูพวกข้าถลุงเงินด้วยกัน
โอ้ไอ้อมหิต
ถ้าเปิดเจอของกำนันคนที่เปิดป้ายนั้นรับของรางวัลไปเลยสิบล้านตั้งต้นตอนนี้เอ้าใบแรกเลยเริ่มจากที่แม่ครับ
เอา
อะไร
เอช
ปุ๊บ
สองแสน
สองแสนห้า
เชีย
แบนแบนปุ๊บโอ้แท็กซี่ฟรีครับผมรับไปเลยคนเดียว
มาเลย
หนึ่งพัน
อย่าซาดา
ปุ๊บ ห้าพัน
เอ ไอ เอส
ปุ๊บสองพันห้าอุ้ยหลักพันเพียบเลย
กูอยู่คนอื่นเลือกก่อนเลย
เอาพี่แมนก่อนเลยครับ
Head and Shoulder
ปุ๊บ
หารสอง
หารสอง
ยังเหลืออยู่ตอนนี้สะสมอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับผม
Head and Shoulder
ห้าพัน
เดอะพิซซ่าคอมพานี
หนึ่งสองหนึ่ง ห้าล้าน ไม่มากไม่มายห้าล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบเท่านั้นเอง
ไม่ไม่กับสิ
เอาคาเย่
สองสาม ปั๊บหม้อทอดใต้น้ำมันครับ รับไปเลย
รับไปคนเดียว
เอาครับ
เอาเมืองไทย
ปุ๊บ
ปั๊บสองพัน
บอกเลยว่าไม่เท่าไหร่เจ็ด
ไม่เท่าไหร่กับพ่อมึงสิ
ใจเย็นท่านโชกุ
เจ็ดล้านห้าเลยแหละ
อีซูซู
ไปเก็บห้าหมื่นห้าหมื่น
แอร์เอ็ก
เอ็ก
คลื่น
น้อ
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
แบนแท้
สองสาม ห้าแสน
ด็อกเตอร์คี
ตั้ม สองพันห้า
ทิพพารส
ตั้ม หนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพัน
เรื่อยเรื่อย
เล็กแจ็ค
คลื่นซัดคลื่นซัด
สองสองแสน
ไข่ไก่อัครา
โอ้โห ของดี
ได้เนื้อวากิวครับ
เอ ห้า เอ ห้า ของดีของดีเอาไปเลยเอาไปเลย
หยุด
คลื่นซัดไปเลย
หยุด
เอาอันไหนเรา เอาอันไหนเรา ตั้ม หนึ่งเซน หนึ่งเซน
ไอมู
สองสาม
หนึ่งพันหนึ่งพัน
ไวตามิล
สาม
ล้าน
หนึ่งล้าน
โอ้ย
พอแล้ว ไปเอ้ย
ตอบ
หนึ่งแสน
วัวแก๊ส
ห้าแสน
เบาหวานกูกำเริบเลยเหี้ย
แล้ว
ไม่ยอมไม่ยอมกินยาเองไอ้
หนึ่งพัน
เนสกาแฟ
สองหมื่นห้า
โอ้จะก็คุณพอแล้วกัน
ตั้มหนึ่งหมื่น
ไมโล
ตั้ม สองหมื่นห้ายังไม่พุท
ซีเทมมา
สองตั้ม
หยุด
หยุดครับเรียบร้อย
สะสมเข้าแจ็คพอตไปสิบล้านสองแสนเจ็ดร้อยห้าสิบนะบวกของบวกตั้งต้นไว้สิบล้านอยู่ที่ยี่สิบล้านสองแสนกับอีกเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
ช่วงหน้าผู้กล้าจะสามารถสะสมไปได้อีกสักกี่คัน ใน Nightclub แหลก Castle